สแตมป์หรือดวงตราไปรษณียากรเล็กๆที่ติดมุมซองจดหมายเป็นที่คุ้นตาของคนไทยทุกคนซึ่งสแตมป์แต่ละดวงแต่ละชุดก็จะบอกเล่าถึงสังคมไทยในยุคสมัยต่างๆแต่เรื่องราวที่พสกนิกรไทยได้เห็นบนสแตมป์ดวงเล็กๆมากที่สุดก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักและทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งแผ่นดินซึ่งตลอดรัชสมัยของพระองค์บริษัทไปรษณีย์ไทยได้จัดทำสแตมป์พระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมากถึง 70 ชุด 431 รูปแบบรวมทั้งสิ้นกว่า 2,000 ล้านดวงนายแพทย์อุกฤษอุเทนสุตวัย 40 ปี นักสะสมสแตมป์อันดับต้นๆของประเทศที่เคยได้รับรางวัลเหรียญทองถึง 3 ครั้งในการประกวดสแตมป์ระดับโลกเล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นในการเก็บสะสมสแตมป์พระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่อายุเพียง 9 ขวบเท่านั้น
คือเริ่มต้นเราก็เห็นรูปผีเสื้อรูปดอกไม้แล้วก็เป็นรูปมีรูปในหลวงด้วย แล้วก็ในตอนนั้นคือผมมองว่ารายละเอียดของแสตมป์เนี่ยค่อนข้างทำดู ละเอียด นะครับเสร็จแล้วผมก็รู้สึกชอบคือหลังจากตอนนั้นเนี่ยแค่ไม่ช่วงเวลาสั้นๆผมก็รู้สึกว่าผมประทับใจแสตมป์ในหลวง ก็เหมือนกับว่าผมเคยพูดกับคุณพ่อคุณแม่ครับบอกว่าเราเก็บแสตมป์เนาะคนไทยเก็บแสตมป์ไทย มันผีเสื้อดอกไม้เนี่ย ก็สวยดีแต่ว่าประเทศอื่นก็มี แต่มีแต่ประเทศไทยนะที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเป็นพระประมุขเพราะฉะนั้นเก็บแสตมป์ในหลวงดีกว่า คือในฐานะคนไทยครับ คือเด็กๆผมอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่าผมคิดว่า เป็นแสตมป์พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเรารู้สึกว่าเทิดทูนนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ในการพิมพ์แสตมป์ของแสตมป์ในหลวงที่เราเรียกแสตมป์พระรูปเนี่ยสมัยก่อนจะพิมพ์ด้วยวิธีที่เราเรียกว่า engrave คือเป็นการพิมพ์นูนเหมือนธนบัตรซึ่งตรงนี้จะมีความพิเศษกว่าแสตมป์ทั่วไปครับเพราะแสตมป์ที่ระลึกทั่วไปเขาจะพิมพ์แบบเรียบๆเหมือนปริ้นเหมือนพิมพ์หนังสือปกติซึ่งน่าจะใช้วิธี lithography หลายๆมีหลายวิธีนะครับแต่ว่าเฉพาะแสตมป์พระเจ้าอยู่หัวที่พิมพ์เป็น engrave และรายละเอียดมันจะมีความสวยงามอยู่ในเนื้อแสตมป์ที่ไม่เหมือนลักษณะอื่นครับผมแสตมป์พระรูปชุดที่1นะครับเพราะเป็นชุดแรกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับชุดนี้ก็จะมี10ราคาและที่สำคัญก็1เป็น engrave ด้วย แล้วก็ยังเป็นชุดที่ประเทศไทยใช้คำว่าสยาม เพราะหลังจากชุดที่2เราก็เปลี่ยนชื่อประเทศเป็นชุดไทยแลนด์แล้วก็ใช้ไทยแลนด์มาจนปัจจุบันชุดนั้นเป็นชุดเดียวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เขียนคำว่าสยามอยู่ในชุดแสตมป์ครับ
โดยแสตมป์ชุดพิเศษที่นายแพทย์นักสะสมประทับใจที่สุดและมีไว้ในครอบครองก็คือแสตมป์ชุดที่มีพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ท่านเสด็จต่างประเทศในปี 1961 ครับแล้วก็ ท่านพระราชทานให้กับน่าจะเป็นเหมือนฝรั่งหรือคนที่ดูแลคล้ายๆกับบอดี้การ์ด ที่ดูแลท่านเป็นการส่วนพระองค์เสร็จแล้วก่อนท่านเสด็จกลับท่านก็ ลงพระปรมาภิไธยแล้วก็มอบให้ เท่าที่ผมทราบดูก็เหมือนกับท่าน คนที่ได้ไปนี้อายุสัก80กว่าแล้วก็ไม่ได้สะสมแล้วก็เลยเหมือน เอาของที่นี้ออกมาในตลาด ก็จะเป็นเรื่องของการประมูลเข้ามาครับ
มูลค่าตอนที่ได้อัญเชิญมานี่ประมาณเท่าไหร่ประเมินได้ไหมครับ
ก็เป็นหลักแสนนะครับต้องพูดประมาณนั้น ถ้าเป็นแสตมป์พระเจ้าอยู่หัวที่เป็นพระราชกรณียกิจเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ ถึงพระราชกรณียกิจที่ท่านทรงทำเพื่อประชาชนชาวไทยอันนั้นก็เป็นเหมือนหลักฐานชิ้นหนึ่งว่าท่านได้ทำเพื่อ ประชาชนของท่านใช่ไหมครับแล้วส่วนตราพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยมันเป็นลักษณะของความประทับใจที่ว่า เนี่ยเหมือนเราเก็บแล้วเป็นพระเจ้าอยู่หัวของเรานะเราเกิดในยุคของท่านนะ แล้วหลังจากเราเก็บเราก็จะรู้สึกว่าโอ้เป็นความภาคภูมิใจทั้งสองแบบของแสตมป์นะครับนอกจากเป็นเรื่องของพระราชกรณียกิจแล้วเราก็เป็นเรื่องของความภาคภูมิใจที่อย่างน้อยได้ สะสมในส่วนที่เป็น รูปของพระองค์ท่านครับ ในประโยชน์ของการสะสมแสตมป์พวกนี้ก็คือทำให้เราเป็นคนละเอียดรอบคอบมากนะครับแม้กระทั่งแสตมป์ดวงเล็กๆเนี่ยเราอาจจะมองว่าดูไม่มีค่าแต่มันมีความละเอียดหรือความแตกต่างในเชิงทั้งการพิมพ์เรื่องราวต่างๆซึ่งตรงจุดนี้ทำให้เราสามารถไปศึกษาค้นข้อมูลประวัติศาสตร์ต่อเนื่องแล้วทำให้เราทราบข้อมูลในเชิงลึกได้มันก็จะเป็นเหมือน ทั้งได้เรียนรู้ได้มีความประทับใจแล้วก็ได้สุดท้ายก็เหมือนเราเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน แล้วได้นำแสตมป์เหล่านี้ไปประกวดในเวทีสากลก็คือประกวดแสตมป์ในระดับโลกแล้วเราก็ไปได้เป็นเหรียญทองกลับมา